เฮ้ย หูดับปะวะ แป๊บนึง เออ หูดับปะเนี่ย แป๊บนึงนะ ได้ แป๊บนึงทุกคน อย่าบอกนะว่าหยินหูดับ นั่นไง แล้วจอกูดำไปเลย สวย very good สวย สวยมาก สวย ได้ยินแต่เสียงไปแล้วกัน แป๊บนึงนะ มีปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อย หูดับ อะไรวะ เฮ้ยอย่าแทง อย่าแทงคุณอีก2 นาที ฮัลโหล หูหยินดับปะเนี่ย บอกเลยว่าอย่าบีบ เห็นไหม หูดับ ฮัลโหล เฮ้ย เอ้า อะไรอ่ะ โหล เอ้า ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ย โหล คุณ โหล ได้ยินไหม ได้ยินหรือเปล่า เอ้า อะไรอ่ะ โหลได้ยินไหมอ่ะโหลได้ยินยังอ่ะ ได้ยินยัง คุณ ไม่เหรอ เอ้าคุณลองรีหูดิลองรีหูดูเป็นที่คุณหรือเปล่า ลองรียัง
โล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 
เอ้า เอ้า
ว่าไง
ก็ไม่ดับดิ เพื่ออะไรอ่ะอันนี้เพื่ออะไรอ่ะ ฮะ
โอเค กี่โมง
กวนจริงๆไม่รู้ไปกวนได้แต่ไหนมา คุณ เอ้า คุณ ไม่ได้ขึ้นนะคะไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นเมื่อกี้รถมันแรงอ่ะมันเบรกไม่ได้อ่ะเบรกแตกปะเนี่ยคุณรถเบรกแตกเปล่า ลองไปหาช่างไหม มันเบรกไม่ได้อ่ะ คุณจะเงียบทำไมเนี่ยก็พูดมาดีจะแกล้งทำไม เมื่อกี้ยังรับโทรศัพท์ยังรับได้อยู่เลย เอา คือไม่อยากคุยเหรอหรือว่าอะไร ไม่อยากคุยเหรอ แล้วแต่เอารถมาเหมือนกันอะก็เอารถมาเหมือนกันอะแล้วแต่เหอะ แล้วแต่เหอะ